สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกันวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 นะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับวันนี้จะวิจารณ์ 2 รายการนะครับก็คือรายการศึกดาวรุ่งน.สงวนพงศ์ที่ ตะวันนาบางกะปินะครับและก็รายการวันลุมพินีนะครับไปดูรายการแรกก่อนนะครับรายการศึกดาวรุ่งน.สงวนพงศ์นะครับก็จัดมวยเด็กๆนะครับมวยยอดไอแอดทั่วประเทศนะครับมาชกกันนะครับก็ จัดโดยทีมงานสจ.นงชลบุรีนะครับก็เริ่มชกตั้งแต่เวลา 4:30 น.รับชมได้ทางแอปพายทีวีนะครับไปดูคู่ที่1นะครับ กัปตันโค้ชนัทชานันนะครับวันนี้เจอกับเจ้านาราเล็กก๊อฟพระเครื่องหาดใหญ่นะครับกัปตันเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้าขุนพลนะครับขณะที่เจ้านารา เล็กนะครับมาจากสงขลานะครับซ้อมเกียรติอำนาจที่สงขลานะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าสิงห์ลีโอนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้านาราเล็กนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับบัวขาวบุมเด็กเซียนนะครับเจอกับโบวี่ห่วงเชื่อมกรุ๊ปนะครับ คู่นี้สู้กัน29กิโลนะครับก็บัวขาวเนี่ยซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมนะครับก็ประเภทมวยจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับมวยขวาผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีแพ้เจ้าแสนเฮงนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ โบวี่ห่วงเชื่อมกรุ๊ปนะครับก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับก็ประเภทมวยบู๊นะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าไม้แหลมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าบัวขาวนะครับและก็คู่ที่3นะครับฟ้าลิขิตศิษย์วัดสระแก้วนะครับ วันนี้เจอกับลูกกี้เกียรติบุญส่งนะครับ ฟ้าลิขิตเคยชนะมานะครับฟ้าลิขิตเนี่ยผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้เจ้าไตเติ้ลนะครับขณะที่ลูกกี้นะครับมวยจากเพชรบุรีนะครับประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าชาติเพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฟ้าลิขิตนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยอีกครั้งนะครับและก็คู่ที่4นะครับนาทีทองออุดอุดรนะครับ เจอกับเพชรสายชนวันของโอม WKO นะครับคู่นี้สู้กัน33กิโลนะครับนาทีทองไฟล่าสุดชนะน็อกเจ้าสายฟ้านะครับขณะที่เพชรสายชนไฟล่าสุดก็ชนะเจ้ายอดกลางนานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรสายชนนะครับ และก็คู่ที่5นะครับเพชรดำเสียแต๊กน้ำแข็งหลอดนะครับเจอกับเจ้าสัน ก๊อฟพักเครื่องหาดใหญ่นะครับ <coughs> สำหรับเจ้าเพชรดำนะครับมวยจากโคราชนะครับก็ประเภทมวยสายสูงยาวนะครับผลงานไฟล่าสุดมีชนะเจ้านนทชัยนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าลมหนาวมาขณะที่ เจ้าสันนะครับเจ้าสันนี่มวยจากสงขลานะครับก็ดีกรีไม่ธรรมดานะครับแชมป์สมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้นะครับมวยเด็กนะครับผลงานไฟล่าสุดชนะเจ้ากายอยู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรดำนะครับและก็คู่ที่6นะครับหยกเพชรสอเจริญทรัพย์นะครับเจอกับแก่นเงินปุ๋ยตาไข่มุกนะครับหยกเพชรไฟล่าสุดชนะ น็อกเจ้าซันนะครับขณะที่แก่นเงินนี่ไฟล่าสุดก็แพ้น็อกเจ้า สินสมุทรมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแก่นเงินนะครับแก่นเงินปุ๋ยตาไข่มุกนะครับและก็คู่ที่7นะครับดินเนื้อเงินวันของโอม MBK นะครับวันนี้เจอกับเจ้าหยกนพเก้าผู้กองไบเบิล ภาวสุดนะครับเจ้าดินเนื้อเงินเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับชนะเจ้าเสือกัปตันขณะที่คู่ชกนะครับหยกนพเก้านะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับบูดุดันนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าเสือหวนน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ดินเนื้อเงินนะครับแล้วก็คู่ที่8นะครับปืนเกลียวสอเดชพันธ์นะครับวันนี้เจอกับเจ้ายอดสิงห์สอราชภูมินะครับปืนเกลียวมวย101นะครับไฟล่าสุดแพ้เจ้าเพชรดำขณะที่ยอดสิงห์เนี่ย มวยจากโคราชนะครับไฟล่าสุดพลิกชนะเจ้าจงรักนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าปืนเกลียวนะครับปืนเกลียวสอเดชพันธ์และก็คู่เอกนะครับเพชรคำคูณออุดอุดรนะครับวันนี้เจอกับมงคลชัยสิทธิอุดมชัยนะครับเพชรคำคูณมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมอุดอุดรที่สุรินทร์นะครับ ไฟล่าสุดชนะน็อกเจ้าคิมหันนะครับขณะที่มงคลชัยนี่มวยจากปทุมนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้เจ้าเป็นเอกนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรคำคูณนะครับมวยชอบรายการศึกดาวรุ่งน.สงวนพงศ์นะครับชอบเพชรคำคูณนะครับ <coughs> เพชรคำคูณเจ้าดินเนื้อเงินนะครับเพชรคำคูณดินเนื้อเงินและก็ เจ้า เพชรดำนะครับส่วนรายการวันลุมพินีนะครับคู่รองกับคู่เอกนะครับคู่รองนะครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99เจอกับบัวเขียวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าบัวเขียวนะครับได้เปรียบรูปร่างนะครับดูอาวุธหลากหลายกว่านะครับแล้วก็คู่เอกนะครับฟิลิปเป้โลโบนะครับนักชกจากบราซิลเจอกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ากุหลาบดำนะครับเจ้าทิศเขียวนะครับดูหนักแรงนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ